ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาลงสัตหีบพัทยา เช็คความพร้อมสนามเรือใบซีเกม 33 ก่อนศึกใหญ่ SSL 47 ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะส่งร่วมแข่งขันค่ะ นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่จังหวัดชลบุรีเพื่อติดตามการเก็บตัวฝึกซ้อม และตรวจความพร้อมของสนามแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 โดยได้เดินทางไปยังศูนย์สมุทรกีฬาอ่าวดงตาล อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่อติดตามการฝึกซ้อมกีฬาเรือใบ จากนั้นรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางต่อไปยังโอเชียนมารีนายอชต์คลับ เมืองพัทยา เพื่อติดตามความพร้อมของสนามแข่งขันเรือใบประเภท SSL 47 ซึ่งจะใช้เป็นสนามแข่งขันในซีเกมปีนี้ โดยรายการดังกล่าวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงเข้าร่วมแข่งขันในฐานะตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทย และมีกำหนดเสด็จพระราชดำเนินร่วมฝึกซ้อมกับนักกีฬาในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ โดยทรงฝึกซ้อมเช่นนักกีฬาปกติ โดยไม่ขอรับสิทธิพิเศษใดๆนายอรรถกร ศิริลัทธยากรเปิดเผยนะคะว่าสนามแข่งขันเรือใบทั้งสองพื้นที่ได้แก่สัตหีบและเมืองพัทยา มีความพร้อมตามมาตรฐานสากล โดยเฉพาะสนามแข่งขันเรือใบรุ่น SSL 47 ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงร่วมแข่งขัน มีความพร้อมทุกด้าน พร้อมกับเชิญชวนประชาชนชาวไทย ร่วมเชียร์และให้กำลังใจพระองค์ท่าน ในฐานะนักกีฬาระดับโลก รัฐมนตรียังยืนยันนะคะว่าการจัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีไม่มีข้อกังวลใดๆ และขอเชิญชวนแฟนกีฬาชาวไทย ร่วมชมและเชียร์ทีมชาติไทยให้มากขึ้น พร้อมย้ำว่าจังหวัดชลบุรีเป็นพื้นที่สำคัญในการสร้างรายได้และชื่อเสียงให้กับประเทศ และไทยพร้อมดูแลนักกีฬาทุกชาติอย่างเท่าเทียมและเต็มกำลัง ซึ่งการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 โดยกีฬาเรือใบแข่งขันทั้งหมด 8 ประเภท จัดแข่งที่โอเชียนมารีนายอชต์คลับ ระหว่างวันที่ 15-18 ธันวาคม 2568 สำหรับการแข่งขันครั้งนี้ยังถือเป็นปีแรกที่กีฬาเรือใบมีชาติเข้าร่วมมากที่สุดถึง 7 ชาติ ได้แก่อินโดนีเซีย มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และเวียดนามค่ะ